เปิดตัวซีรีส์นะครับ Love at First Paint นะครับของทางค่ายเราเอ่อบริษัท Top Move นะครับโดยผ่านทางช่อง Walk ที วี Bangkok นะครับก็เป็นเรื่องแรกของพวกเรานะฮะโดยพวกเราเนี่ยได้ partner คือ TikTok Thailand ในการที่เอ่อสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น Original Series ของ TikTok ด้วยนะครับก็อยากจะฝากผลงานนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับผ่านทางช่อง TikTok Walk ที วี Bangkok นะครับ
จริงๆมันต้องเป็นแนวตั้งไหมครับ
เป็นเป็นเป็นซีรีส์แนวตั้งครับ ซึ่งเราจะ on air ทั้งหมด หกสิบ อี พี นะครับ หกสิบ วันติดต่อกันนะซึ่งจะฟินฟินจิกหมอน หกสิบ วันต่อกันเนื่องเลยนะครับ
อี พี หนึ่งกี่นาทีอะครับ
อี พี หนึ่งประมาณ ห้า นาทีอะครับ ก็จะเป็นซีรีส์สั้นๆ ให้ให้ได้ติดตามกันนะครับ
ถ้าไม่งั้นพูดถึงการถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันเป็นแนวตั้งมันจะแค่
คือ
crop
ใช่ครับ คือตอนการถ่ายทำของเราเนี่ยก็เราจะถ่ายถ่ายด้วยแนวตั้งทั้งหมดทั้งเรื่องอะครับ โดยที่ต้องบอกว่าความสนุกสนานของของทีมตากล้องของเราคือ เราต้องต้องเซตกล้องดีๆ เพราะว่าสถานที่เนี่ยเราพอในถ่ายในบ้านเนี่ยแล้วตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะครับ เราจะถ่ายยากมากๆเหมือนกัน แต่ก็ก็ใช้วิธีมุมกล้องในการช่วยในการให้มันสามารถทำออกมาได้เลยแบบเนี้ยครับใช่ครับ
แสดงว่ามันแตกต่างจากซีรีส์ทั่วไปเลยวิธีการถ่ายทำ
ใช่ครับเออนอกจากนอกจากวิธีการถ่ายทำแล้วการเขียนบทก็ต่างนะครับ เพราะว่าเออถ้าเราเคยดูซีรีส์ปกติครับมันจะมีการทิ้งท้าย ให้รู้สึกว่าอยากติดตามตอนต่อไป ซึ่งซีรีส์เนี้ยก็ถูกเขียนมาใน หกสิบ อี พี เนี้ยก็จะต้องมีการทิ้งท้ายเพื่อให้ติดตามในเอ่อตอนต่อ อี พี ต่อๆไปเสมออะไรแบบเนี้ยครับ
แสดงว่าทิ้งท้ายทุกๆ อี พี
ใช่ใช่ครับ แล้วเราแล้วเรายังมี extra scene ที่ที่ขยี้ขยายเนื้อเรื่องของเราทุก อี พี ให้ได้ชมเหมือนกันครับ
หกสิบ ตอนนี้ on air ยังไง
เอ่อจอ on air ทุกวันนะครับเอ่อเวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็เอ่อดูกันอย่างเงี้ยครับติดติดต่อกันทุกวันเลยครับ หกสิบ วัน
สำหรับเรื่องราวเนื้อหามันจะสื่อออกมาเป็นประมาณไหนอะไรไง
ได้ครับ เรื่องราวของเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นนักศึกษา สี่ คนที่เข้ามาอยู่ในบ้าน share house เดียวกันนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องราวความรักอลหม่านกันในขึ้นในบ้านนะครับ ก็ด้วยความที่น้องๆวัยวัยใสนะฮะเรื่องราวก็เลยจะเป็นวัยใสๆนะฮะก็เอ่อเราจะกลับไปอยู่ในยุคที่ซีรีส์วายที่เราไม่ได้มีฉาก NC อยู่ในซีรีส์นี้ครับก็เป็น feel แบบจิกหมอน feel จิ้นนะครับก็ฝากติดตามความจิ้นของน้องๆได้นะครับ
อืมอ่ะให้คู่ไหนก่อน
แต่คู่นี้ครับ
ขยับมาตรงกลาง
โอเคครับ
อะไรอะไร
เดี๋ยวผม
แนะนำตัวก่อนครับ
ครับก็
พูดเสียงดังหน่อยครับ
พูดเสียงดังนิด
ครับปอร์เช่พงษ์พนิษฐ์นะครับ ก็รับบทเป็นนายองศานะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นผลงานเรื่องแรกของผมเหมือนกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็ท้าทาย แต่ก็สนุกดีนะครับ ได้ร่วมงานกับทุกๆคนเนี่ยพี่ๆเขาก็ใจดีมากครับ เลยทำให้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ ยังไงก็ขอฝากผมแล้วก็นายองศาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
อีกคน partner เรา
ก็อินดี้ครับอิสระครับ ก็เหมือนพี่เชครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้ลองแสดงครับ ก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็พี่ทีมงานก็ใจดีจริงๆครับ
จริงๆงานถ่ายทำแนวตั้งมันมีปัญหากับเราสองคนไหมครับ
อ๋อ ก็มีบ้างครับเรื่อง blocking ก็จะยากหน่อย
ยากยังไงบ้างอธิบายให้พี่ฟัง
เพราะ space มันไอที่มันที่มันน้อยกว่าแบบปกติอะครับ ก็เลยต้องคุมเรื่องแบบที่ยืนแบบหรือว่าอะไรต่างๆครับ
ก็คือต้องทำให้ตัวรีบที่สุด
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
เอออ่ะแล้วฉาก NC อะเวลาต้องเข้ากันมันยังไงบ้างเพราะด้วยพื้นที่กล้องมันแคบด้วยมันจะต้องเบียดกันแค่ไหน
ก็ใกล้กันมากเลยครับ
เออ
ใกล้แบบอย่างเงี้ย
เออผู้กำกับว่าอยากให้ใกล้แค่ไหนหรือว่ามันมันจะเป็นตัวคนเดียวกันเลยหรือว่ายังไง
ก็ ด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งอะนะครับก็ยังไงก็ต้องแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยแหละ
เออ อ่า อ่ามันต้องเบียดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อ่าแล้วเราเบียดเหรอมาอินดี้เราเบียดเขามาอ๋อเบียดด้วยเหรออ๋อเบียดเออแสดงว่าก็คือ
อยู่อย่างเงี้ยเลยอะ
NC เมื่อไหร่ก็คือห้ามอยู่คนละฝั่ง
ครับ
เออนอกจากฉาก NC มันต้องใกล้ชิดแล้วมีฉากไหนที่รู้สึกว่าเรากังวลมั่งสองคน
กังวลเอ่อ
พี่ว่ากังวลทุกฉากเลยมั้งเนี่ย กังวลยังไงบ้าง
ก็ใช่ละ
ส่วนไหนก็จะเป็นพวก
ก็
blocking มากกว่าครับ เวลาเดินเข้ามาอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราหลุด blocking ปุ๊บหลุดเฟรมเลยอย่างนี้ก็ต้องถ่ายใหม่ครับผม
อืมมันตื่นเต้นมาด้วยความที่มัน on air ทุกวันแล้ววันละห้านาทีเป็นเวลาหกสิบวัน
ตื่นเต้น
เออให้ฝากแฟนๆไว้ติดตามคู่เราคู่เราคู่ทีในเรื่องชื่ออะไรนะ
ชื่อองศาครับนี่ก็ชื่อเพิร์ธ
ฝากติดตามคู่เราก่อน
ก็ยังไงก็ฝากติดตามความรักของนายองศากับเพิร์ธด้วยนะครับ ว่านายองศาเนี่ยจะเอาชนะใจเพิร์ธได้ยังไงครับผม
อืมอ่ะอีกคู่หนึ่ง
เอออันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนใช่
เพื่อนอ่ะเอาเพื่อนเข้ามาเพื่อนแนะนำเอาเพื่อนพระเอกนางเอกเข้ามาจ้ะอยู่ตรงกลางจ้ะอ่ะ
ดีเจเข้ามา
ครับ
กันเลย
สวัสดีครับทีเจธีรโชตินะครับรับบทเป็นจินครับจะเป็นเพื่อนสนิทของครับตัวเพิร์ธครับที่เป็นนายเอกใช่ครับก็เป็นเพื่อนของอ่านักศึกษาเหมือนกันนี่แหละที่มาเอ่อเข้าร่วมแชร์ share house ของที่นี่นะครับจะมีทั้งหมดกันสี่คนแล้วก็ ตัวของจินเนี่ยจะมีความแบบติดคุณหนูนิดๆนะครับแต่ว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นค่อนข้างมากครับก็จะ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 เป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยว่า เอ่อวิธีของน้องจินเนี่ยจะช่วยให้ทั้งสองคนเนี่ยลงเอยกันยังไงต้องรอติดตามได้เลยครับผม
อ่ะเรา
สวัสดีครับ ชื่อไมก้าภูชินนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นใจครับใจก็จะเป็นคนกวนๆนะครับ กวนมาก แล้วก็จะติดเล่นติดตลกอย่างเงี้ยเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ครับ ในเรื่องก็จะสนิทกับนายองศานะครับ สนิทกันตั้งแต่มัธยมนะครับ ก็จะคอยชงองศากับเพิร์ธอย่างเงี้ยครับ ให้สมหวังสมรักกันอะไรเงี้ยครับ คอยแซว ก็เป็นที่พึ่งของทุกๆคนในบ้านครับ ก็อยากให้ช่วยกันติดตามชมเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืมอ่ะถ้าพี่ให้โปรโมทว่าถ้าความพิเศษถ้าให้อยากคนติดตามมันพิเศษยังไงแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นยังไง
อืมก็เรื่องนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นสายสัมพันธ์ของเพื่อนๆในบ้านนะครับ ที่มันจะมี moment น่ารักน่ารักในเรื่องความพึ่งพากันอะไรอย่างเงี้ยครับ แก้ปัญหาผ่านประสบการณ์ชีวิตไปด้วยด้วยกันครับ ในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
สุดท้ายให้อ่ะให้พี่ฝากว่าให้คนติดตามเป็นซีรีส์แนวตั้งที่รู้สึกว่าดูแล้วก็รู้สึกว่าจิกหมอนแน่นอน
ได้เลยครับ ครับ ได้ครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะฮะเป็น Love at First Paint เนี่ย นอกจากเป็นซีรีส์แนวตั้งแล้วเนี่ย ความพิเศษของมันคือมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกใน TikTok ที่เป็น Official เอ่อซีรีส์ที่เราสามารถซื้อสินค้าผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าทางสปอนเซอร์เองที่เข้ามาในเรื่องเนี้ยก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้สินค้าชิ้นไหนยังไงเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อผ่านทาง TikTok Shop ที่อยู่ในเรื่องได้เลยอะครับอันนี้ก็ยังไงก็ฝากผลงาน Love at First Paint ของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมพวกเราในการทำซีรีส์ภาคต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายให้พระนายฝากว่าจะได้ดูเมื่อไหร่และติดตามทางช่องทางไหน
คุกก่อนครับ
พระนายฝากลูก
ก็ติดตามทางแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ทุกๆสองทุ่ม จะฉายทุกวันเลยครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับ ทางช่อง Vox ที วี Bangkok ครับ
อืม
สิบห้าธันวา
ธันวาครับ
ก็คือได้พวกเราสี่คนเลย
ใช่ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ